EP 1489 คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 4890/2566 บริษัทออ่าง โจทก์ นายจอจาน จำเลย โจทก์ฟ้องขอให้บังคับจำเลย และบริวารขนย้ายกรวย วัสดุและสิ่งของอื่นๆออกจากทางเดิน รถยนต์หรือถนน ในที่ดินพระราชจำยอมบางส่วนของโฉนดเลขที่ 3428 ของโจทก์หากจำเลยไม่ดำเนินการ ให้โจทก์เป็นผู้ดำเนินการโดยจำเลยเป็นผู้ออกค่าใช้จ่าย ห้ามมิให้จำเลย และบริวารนำกรวย วัสดุหรือสิ่งของอื่นๆมาวางบนทางเดิน รถยนต์หรือถนนในที่ดินพระราชจำยอมของโจทก์ หรือ กระทำการใดอันมีลักษณะอย่างเดียวกัน ในที่ดินดังกล่าวตลอดไป ให้จำเลยชำระเงินแก่โจทก์ วันละ 1,400 บาทนับถัดจากวันฟ้องเป็นต้นไปจนกว่าจำเลย และบริวารจะขนย้ายกรวย วัสดุ หรือสิ่งของอื่นๆออกจากทางเดินรถยนต์ หรือถนน ในที่ดินพระจำยอมดังกล่าว ให้จำเลยรื้อถอนและปิดช่องประตูเข้าและออกบริเวณ ด้านข้างของผนังอาคารพาณิชย์เลขที่ 40/67 ซึ่งตั้งอยู่ในที่ดินโฉนดเลขที่ 5465 หรือถอน และขนย้ายพื้นคอนกรีตบริเวณหน้าประตูด้านข้างอาคารพาณิชย์เลขที่ 40/67 และปรับปรุงพื้นที่ให้มีสภาพดังเดิม หรือถอนและขนย้ายเครื่องปรับอากาศพร้อมอุปกรณ์ หรือถอนและปิดช่องระบายอากาศหรือถอนและย้ายมาตรวัดน้ำประปา ท่อน้ำประปาและอุปกรณ์และรื้อถอนท่อน้ำทิ้ง และอุปกรณ์ของเครื่องปรับอากาศบริเวณด้านข้าง ของผนังอาคารพาณิชย์เลขที่ 40/67 กับขนย้ายวัสดุหรือสิ่งของอื่นๆออกจากที่ดินโฉนดเลขที่ 3428 ของโจทก์ หากจำเลยไม่ดำเนินการ ให้โจทก์เป็นผู้ดำเนินการโดยจำเลยเป็นผู้ออกค่าใช้จ่าย ให้จำเลยชำระค่าเสียหาย วันละ500 บาทนับถัดจากวันฟ้องไปจนกว่าจำเลยจะรื้อถอน และ ปิดช่องบานประตูเข้าออกเป็นการถาวร หรือถอนและขนย้ายพื้นคอนกรีต เครื่องปรับอากาศพร้อมอุปกรณ์ ช่องระบายอากาศ มาตรวัดน้ำประปา และท่อน้ำประปา ท่อน้ำทิ้งของเครื่องปรับอากาศและวัสดุ หรือสิ่งของอื่นๆออกจากที่ดินโฉนดเลขที่ 3428 ของโจทก์ทั้งหมด แล้วเสร็จ จำเลยให้การและแก้ไขคำให้การขอให้ยกฟ้อง ศาลชั้นต้นพิพากษาให้จำเลยรื้อถอน และปิดช่องประตูเข้าและออกบริเวณด้านข้างของผนังอาคารพาณิชย์เลขที่ 40/67 ซึ่งตั้งอยู่บนที่ดินโฉนดเลขที่ 5465 ของจำเลยเป็นการถาวร ให้จำเลยรื้อถอนและขนย้ายพื้นคอนกรีต ประตู บริเวณหน้าประตูด้านข้างของอาคารพาณิชย์เลขที่ 40/67 ออกจากที่ดินโฉนดเลขที่ 3428 ของโจทก์และปรับปรุงพื้นที่ให้มีสภาพดังเดิม ให้จำเลยรื้อถอน และขนย้ายเครื่องปรับอากาศพร้อมอุปกรณ์ที่ติดตั้งบริเวณด้านข้างของผนังอาคารพาณิชย์เลขที่ 40/67 ออกจากที่ดินโฉนดเลขที่ 3428 ของโจทก์ ให้จำเลยรื้อถอนและปิดช่องระบายอากาศบริเวณด้านข้างของผนังอาคารพาณิชย์เลขที่ 40/67 ออกจากที่ดินโฉนดเลขที่ 3428 ของโจทก์เป็นการถาวร ให้จำเลยรื้อถอนและย้ายมาตรวัดน้ำประปา ท่อน้ำประปา และอุปกรณ์บริเวณด้านข้างของอาคารพาณิชย์เลขที่ 40/67 ออกจากที่ดินโฉนดเลขที่ 3428 ของโจทก์ ให้จำเลยรื้อถอนท่อน้ำทิ้งและอุปกรณ์ของเครื่องปรับอากาศ บริเวณด้านข้างของผนังอาคารพาณิชย์เลขที่ 40/67 ออกจากที่ดินโฉนดเลขที่ 3428 ของโจทก์ ให้จำเลยขนย้ายวัสดุ หรือสิ่งของอื่นๆออกจากที่ดินโฉนดเลขที่ 3428 ของโจทก์ ให้จำเลยชำระค่าเสียหาย แก่โจทก์ในอัตรา วันละ 100 บาท นับแต่วันถัดจากวันฟ้องเป็นต้นไปจนกว่าจำเลยจะรื้อถอน และปิดช่องบานประตูเข้าออกเป็นการถาวร รื้อถอนและขนย้ายพื้นคอนกรีต เครื่องปรับอากาศพร้อมอุปกรณ์ช่องระบายอากาศ มาตรวัดน้ำประปาและท่อน้ำประปา ท่อน้ำทิ้งของเครื่องปรับอากาศ และวัสดุหรือสิ่งของอื่นๆออกจากที่ดินโฉนดเลขที่ 3428 ของโจทก์แล้วเสร็จ กับให้จำเลยใช้ค่าฤชาธรรมเนียมแทนโจทก์โดยกำหนดค่าทนายความ 5,000 บาท เฉพาะค่าขึ้นศาลให้จำเลยใช้แทนตามจำนวนทุนทรัพย์ที่โจทก์ชนะคดี ค่าใช้จ่ายในการดำเนินคดีให้เป็นพับ คำขออื่นนอกจากนี้ให้ยก โจทก์อุทธรณ์ โดยผู้พิพากษาที่นั่งพิจารณาคดีในศาลชั้นต้น รับรองว่ามีเหตุอันควรอุทธรณ์ในข้อเท็จจริงได้ ศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้เป็นว่า ให้จำเลยและบริวารขนย้ายกรวย วัสดุหรือสิ่งของต่างๆออกจากทางเดิน ทางรถยนต์หรือถนนพระจำยอม ในที่ดินโฉนดเลขที่ 3428 ห้ามมิให้จำเลยและบริวารนำกรวย วัสดุหรือสิ่งของต่างๆมาวางบน ทางรถยนต์ หรือถนนพระจำยอมในที่ดินโฉนดเลขที่ 3428 หรือกระทำการใดๆอันมีลักษณะอย่างเดียวกัน นอกจากที่แก้ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น ค่าฤชาธรรมเนียมชั้นอุทธรณ์ให้เป็นพับ จำเลยฎีกา โดยได้รับอนุญาตจากศาลฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงที่คู่ความ มิได้โต้แย้งกันในชั้นนี้รับฟังเป็นยุติว่า เมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2539 บริษัททอทหารวงเล็บ ภายหลังเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทออ่าง เจ้าของที่ดินโฉนดเลขที่ 3428 ในขณะนั้น ได้จดทะเบียนพระจำยอม เรื่องทางเดิน ทางรถยนต์ระบบไฟฟ้า ประปาโทรศัพท์ท่อระบายน้ำ ตลอดจนสาธารณูปโภคอื่นๆในที่ดินแปลงดังกล่าวบางส่วนแก่ที่ดิน สามยทรัพย์จำนวน 46 แปลง ซึ่งรวมถึงที่ดินโฉนดเลขที่ 5858 และโฉนดเลขที่ 5465 วันที่ 6 พฤศจิกายน 2551 บริษัทออ่างขายที่ดินโฉนดเลขที่ 3428 ให้แก่โจทก์ ต่อมา วันที่ 25 พฤษภาคม 2552 จำเลยซื้อที่ดินโฉนดเลขที่ 5858 พร้อมอาคารพาณิชย์เลขที่ 40/66 จากเจ้าของที่ดินเดิม และวันที่ 16 สิงหาคม 2555 จำเลยซื้อที่ดินโฉนดเลขที่ 5465 พร้อมอาคารพาณิชย์เลขที่ 40/67 จากเจ้าของเดิม หลังจากนั้นจำเลยและบริวารนำกรวย วัสดุหรือสิ่งของอื่นๆมาวางบนทางรถยนต์หรือถนน ซึ่งเป็นทางภาระจำยอมในที่ดินโฉนดเลขที่ 3428 ของโจทก์ หน้าอาคารพาณิชย์เลขที่ 40/66 และ 40/67 ของจำเลย และหน้าอาคารพาณิชย์อื่น ที่ตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับอาคารพาณิชย์ของจำเลย นอกจากนี้ จำเลยและบริวาร ใช้ช่องประตูบริเวณด้านข้างอาคารพาณิชย์เลขที่ 40/67 ของจำเลย เป็นทางเข้าออกลุกล้ำ เข้าไปในที่ดินโฉนดเลขที่ 3428 ของโจทก์โดยไม่ได้รับอนุญาตจากโจทก์ รวมตลอดถึง พื้นคอนกรีต หน้าประตูด้านข้างของอาคารพาณิชย์ดังกล่าว เครื่องปรับอากาศพร้อมอุปกรณ์ติดตั้ง ช่องระบายอากาศ มาตรวัดน้ำประปา ท่อน้ำประปาพร้อมอุปกรณ์ติดตั้งท่อน้ำทิ้ง และอุปกรณ์ของเครื่องปรับอากาศที่ติดตั้งอยู่ด้านข้าง ของผนังอาคารพาณิชย์ดังกล่าว ก็ปลูกสร้าง หรือติดตั้งลุกล้ำที่ดินโฉนดเลขที่ 3428 ของโจทก์ ซึ่งจำเลยเป็นผู้ครอบครองใช้ประโยชน์วัสดุอุปกรณ์ดังกล่าว โดยจำเลย ไม่ได้รับอนุญาตจากโจทก์ให้ใช้ในที่ดินโฉนดเลขที่ 3428 ของโจทก์บริเวณข้างอาคารพาณิชย์ดังกล่าว การกระทำของจำเลยทำให้โจทก์ได้รับความเสียหาย เป็นการละเมิดต่อโจทก์ ภายหลังศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาแล้วจำเลย ได้ปฏิบัติตามคำพิพากษาโดยจำเลยรื้อถอน และปิดช่องประตูด้านข้างของผนังอาคารพาณิชย์เลขที่ 40/67 รื้อถอนและขนย้ายพื้นคอนกรีตบริเวณ หน้าประตูด้านข้างอาคารดังกล่าวตลอดจนรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างต่างๆและขนย้ายวัสดุหรือสิ่งของอื่นๆออกจากที่ดินโฉนดเลขที่ 3428 ของโจทก์เสร็จสิ้น ตั้งแต่วันที่ 2 มิถุนายน 2564 กับได้ชำระค่าเสียหายแก่โจทก์ตามคำพิพากษาของศาลชั้นต้นแล้ว มีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยว่า การกระทำของจำเลยที่นำกรวย มาวางบนทางรถยนต์หรือถนนในที่ดินโฉนดเลขที่ 3428 ซึ่งเป็นทางภาระจำยอมหน้าอาคารพาณิชย์เลขที่ 40/66 และ 40/67 ของจำเลย และหน้าอาคารพาณิชย์อื่นที่ตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามอาคารพาณิชย์ดังกล่าวของจำเลย เพื่อใช้เป็นที่จอดรถยนต์ส่วนตัวของจำเลยและบริวารนั้น การกระทำของจำเลย ซึ่งเป็นเจ้าของสามยทรัพย์เป็นการก่อภาระเพิ่มขึ้นแก่ ภารยทรัพย์ซึ่งเป็นที่ดินของโจทก์หรือไม่เห็นว่า ทางรถยนต์หรือถนนในที่ดินโฉนดเลขที่ 3428 เป็นทางภาระจำยอม แก่เจ้าของสามยทรัพย์ทุกแปลง ที่จะใช้ทางรถยนต์หรือถนนดังกล่าว และโจทก์ในฐานะเจ้าของที่ดินภารยทรัพย์ ก็มีสิทธิ์ใช้สอยอย่างเจ้าของกรรมสิทธิ์ดังนั้น การที่จำเลยนำกรวยหรือวัสดุอื่นใดมาวางบนทางภาระจำยอมดังกล่าว ทั้งกรวยยังมีข้อความระบุว่า ห้ามยกกรวยออก แสดงว่าจำเลย หวง ที่บริเวณดังกล่าวไว้สำหรับจอดรถหรือเพื่อประโยชน์อื่นใดแก่จำเลยเพียงผู้เดียว อันเป็นการใช้สิทธิ์ในภาระจำยอมเพิ่มขึ้นมากกว่าเจ้าของสามยทรัพย์อื่น ทำให้เจ้าของสามยทรัพย์อื่นและโจทก์ไม่อาจใช้ประโยชน์จากทางภาระจำยอม ในบริเวณดังกล่าวได้อย่างสะดวก การกระทำของจำเลย ซึ่งเป็นเจ้าของสามยทรัพย์ จึงเป็นการก่อ ภาระเพิ่มขึ้นแก่ภารยทรัพย์ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1388 อันเป็นการละเมิดต่อโจทก์ จำเลยจึงต้องขนย้ายกรวย หรือ วัสดุอื่นใดที่อยู่บนทางภาระจำยอมออกไป ที่ศาลอุทธรณ์พิพากษามานั้นศาลฎีกาเห็นพ้องด้วย ฎีกาของจำเลย ฟังไม่ขึ้น พิพากษายืน ค่าราชธรรมเนียมในชั้นฎีกาให้เป็นพับ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1388 เจ้าของสามยทรัพย์ไม่มีสิทธิ์ทำการเปลี่ยนแปลงในภารยทรัพย์หรือ ในสามยทรัพย์ซึ่งทำให้เกิดภาระเพิ่มขึ้นแก่ ภารยทรัพย์